สวัสดีครับน้องๆทุกคนนี่คือ GAT onCloud เรียน แกทเชื่อมโยงกับพี่นกหวีดตอนนี้ถึง episode ที่ ห้า แล้วนะครับ แบบฝึกหัดชุดที่ หนึ่ง ครับ มาประเดิมด้วยข้อแรกกันเลยนะครับ ประเทศไทยมีสภาวะอากาศร้อนอบอ้าว เป็นผลมาจากความชื้นสูง และอีกสาเหตุหนึ่งก็คือบางพื้นที่นั้นอยู่ในจุดที่อากาศถ่ายเทไม่สะดวก สำหรับข้อนี้มีข้อความที่เป็นตัวหนาทั้งหมด สาม ข้อความด้วยกันนะครับ และหลังจากที่เราตีกรอบตัวหนาทั้งหมดแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือเราต้องหาคำเชื่อมให้เจอ และคำเชื่อมที่พี่นกหวีดเจอก็คือคำว่าเป็นผลมาจากนะครับ ซึ่งคำนี้บอกความสัมพันธ์แบบ A หรือแบบเหตุและผลนั่นเองครับ ดังนั้นตรงจุดนี้ก็จะเกิดการเชื่อมโยงขึ้นระหว่างข้อความ ศูนย์สอง ไปหา ศูนย์หนึ่ง แบบ A ใช้เส้นลูกศรเชื่อมโยงนะครับ หลังจากนั้นบทความก็ยังบอกอีกว่ายังมีอีกสาเหตุหนึ่งก็คือ บางพื้นที่นั้นอยู่ในจุดที่อากาศถ่ายเทไม่สะดวก แสดงว่าอากาศถ่ายเทไม่สะดวกก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้อากาศประเทศไทยของเรานั้นร้อนอบอ้าวเช่นกันครับ ดังนั้นเราก็ต้องโยงจากข้อความ ศูนย์สาม ไปหา ศูนย์หนึ่ง แบบ A ด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับข้อต่อไปพี่นวินอยากให้น้องๆลองอ่านบทความเองแล้วก็ลองเชื่อมโยงเองดูก่อนนะครับเริ่มเลยครับ เอาละครับ หมดเวลาแล้วน้องๆคนไหนที่ทำไม่ทันก็กด pause คลิปเอาไว้ก่อนได้นะครับ สำหรับข้อนี้นะครับมีการเชื่อมโยงกันทั้งหมด สาม ข้อความด้วยกัน โดยจุดแรกเนี่ยคือคำว่าเนื่องจากนะครับ ซึ่งจุดนี้เป็นการเชื่อมโยงกันแบบ A เชื่อมจาก ศูนย์สอง ไปหา ศูนย์หนึ่ง และอีกการเชื่อมโยงหนึ่งก็คือเชื่อมจาก ศูนย์สาม มาหา ศูนย์หนึ่ง แบบ A เช่นเดียวกันนะครับ จากแบบฝึกหัดทั้งสองข้อ น้องๆจะสังเกตเห็นว่ามีคำหนึ่งที่น่าสนใจมาก นั่นก็คือคำว่าและนะครับคำว่าและเนี่ยหน้าที่ของมันคือการใช้เชื่อมโยงสองข้อความที่มีสถานะเดียวกันเข้าด้วยกัน ยกตัวอย่างเช่นข้อนี้เลยครับ การดูแลเอาใจใส่และฝนตกต้องตามฤดูกาล นั่นก็คือข้อความที่สองกับข้อความที่สาม ข้อความที่สองกับข้อความที่สามเนี่ยเป็นสาเหตุทำให้ผลผลิตดีด้วยกันทั้งคู่หมายความว่ามันเป็นเหตุมันก็เป็นเหตุทั้งคู่ และแน่นอนครับ ถ้ามันเป็นผลมันก็จะเป็นผลทั้งคู่ น้องๆลองเอาจุดนี้ไปใช้เป็นเทคนิคในการทำข้อสอบให้เร็วขึ้นนะครับ เอาละไปลุยข้อที่สามกันต่อเลย หมดเวลาแล้วนะครับอ่ะน้องๆครับ คนไหนที่ทำไม่ทันพอสคลิปเอาไว้ก่อนนะครับ คือที่พี่นกหวีดเร่งเนี่ยไม่ใช่เพราะอะไรนะฮะ พี่อยากให้คลิปเนี่ยมันสั้นที่สุดเนาะ ดังนั้นน้องๆกดหยุดคลิปเอาไว้ก่อน แล้วก็ทำให้เสร็จแล้วค่อยมาดูเฉลยก็ได้นะครับ สำหรับข้อนี้นะครับคำเชื่อมแรกที่เราเจอก็คือคำว่ามีคุณสมบัติคือนะครับซึ่งคำนี้เป็นคำเชื่อมแบบดีโดยมีหินแกรนิตเนี่ยทำหน้าที่เป็นแม่นะครับแล้วก็มีลูกๆหรือคุณสมบัติของหินแกรนิตอยู่สองข้อความก็คือข้อความศูนย์สองคือความแข็งแรงทนทานและก็ศูนย์สามคือมันไม่เป็นโพรงนะครับ แถมบทความนี้ยังมีคำซ่อนอยู่ด้วยนะครับน้องๆคำซ่อนในที่นี้ก็คือคำว่าเหล่านี้คำว่าเหล่านี้หมายถึงอะไรหมายถึงความแข็งแรงทนทานและการไม่เป็นโพรงของหินแกรนิตนั่นเองนะครับซึ่งรหัสข้อความก็คือศูนย์สองและศูนย์สามครับ แล้วเราก็เจอคำเชื่อมอีกคำหนึ่งครับนั่นก็คือคำว่าทำให้ที่บอกความสัมพันธ์แบบ A เป็นการบอกว่าความแข็งแรงทนทานไม่เป็นโพรงหรือคุณสมบัติทั้งสองข้อนี้เป็นต้นเหตุทำให้ผู้คนนิยมนำมาตกแต่งอาคารบ้านเรือนหรือศูนย์สองกับศูนย์สามทำให้เกิดศูนย์สี่ครับ ไปต่อข้อที่สี่กันเลย หมดเวลาอีกแล้วน้องบางคนบอกว่าพี่นกหวีดจะรีบไปไหนนะครับพี่ได้ยินแว่วๆนะครับอ่ะมาเฉลยกันเลยครับ คำว่าเหล่านี้เป็นคำซ่อนของข้อความที่หนึ่งกับข้อความที่สองนะครับและมันเป็นคุณสมบัติของข้อความที่สามนั่นก็คือเป็นลูกของข้อความที่สามนั่นเองครับ อะไรจะง่ายขนาดนี้อ่ะไปต่อข้อที่ห้ากันเลย หมดเวลาอีกแล้วเวลาน้อยชะมัดเลยนะฮะเอาละครับมาเฉลยกันเลยข้อนี้มีข้อความอยู่ทั้งหมดสี่ข้อความด้วยกันและจุดเชื่อมโยงแรกที่เราเจอก็คือคำว่ามีองค์ประกอบที่สำคัญเช่น น้องๆยังจำสูตรลัดที่พี่นกหวีดเคยให้ได้ไหมฮะเป็นคาถาวิเศษ นะเจอคำว่ามีเราเชื่อมโยงยังไงเจอคำว่าเช่นเราเชื่อมโยงยังไงจำได้เนาะถ้าเจอคำว่ามีหรือคำว่าเช่นคำเหล่านี้จะวางข้อความแม่ไว้ข้างหน้าข้อความลูกไว้ข้างหลังเสมอและแน่นอนครับมันคือความสัมพันธ์แบบดีนั่นเองครับ และในช่วงท้ายๆของบทความนะครับเราก็มาเจอว่ามันมีคำซ้ำของศูนย์หนึ่งอยู่ด้วยนั่นก็คือคำว่าดาวฤกษ์นะครับและตรงนี้มีคำเชื่อมอยู่อีกคำหนึ่งนั่นคือคำว่าถือเป็นนะครับซึ่งคำนี้เป็นคำเชื่อมแบบดีเรามาเชื่อมโยงกันเลยครับ สำหรับน้องที่คิดว่าดวงอาทิตย์มีคุณสมบัติเป็นดาวฤกษ์แล้วเชื่อมโยงแบบนี้ถือว่าผิดนะครับ เพราะยังมีอีกคำหนึ่งที่มีบทบาทมากๆเลยในจุดนี้นะครับนั่นก็คือคำว่าดวงหนึ่งนะครับดังนั้นการที่บทความบอกว่าดวงอาทิตย์ถือเป็นดาวฤกษ์ดวงหนึ่งที่อยู่ใกล้โลกมากที่สุดก็เป็นการบอกว่าดาวฤกษ์เนี่ยไม่ได้มีแค่ดวงอาทิตย์ดวงเดียวนะครับดังนั้นดาวฤกษ์จะทำหน้าที่เป็นแม่และดวงอาทิตย์เป็นหนึ่งในสมาชิกหรือเป็นลูกเราต้องโยงจากศูนย์หนึ่งไปหาศูนย์สี่นะครับ ไปต่อข้อที่หกกันเลย หมดเวลานะครับอ่ะข้อนี้ง่ายมากๆครับไม่ยากเลยข้อนี้เรามาเจอกับคำเชื่อมที่ไม่ค่อยได้เจอกันสักเท่าไหร่นั่นก็คือคำว่าจะนำมาซึ่งนะครับคำนี้เนี่ยทำหน้าที่คล้ายๆกับคำว่าทำให้หรือส่งผลให้คือเป็นตัวเชื่อมแบบ A ที่วางเหตุไว้ข้างหน้าและวางผลไว้ข้างหลังดังนั้นศูนย์หนึ่งชื่อเสียงเป็นเหตุทำให้เกิดผลคือเงินทองหรือศูนย์สองนั่นเองครับ และต่อมาเราก็เจอว่ามีคำซ้ำของศูนย์หนึ่งอยู่ด้วยชื่อเสียงนี่แหละที่เป็นตัวการทำลายคำว่าทำลายชัดเจนมากเลยครับเป็นความสัมพันธ์แบบ F ศูนย์หนึ่ง ยับยั้งหรือทำลายศูนย์สามนั่นเอง เอาละครับข้อต่อไปข้อที่เจ็ดครับ เอาละครับข้อนี้ตรงจุดแรกเนี่ยน้องๆอย่าหลงกลข้อสอบเป็นอันขาดนะครับมันมีคำว่าทำให้ที่บอกความสัมพันธ์แบบ A แต่ว่าก็มีคำว่าน้อยลงที่บอกความสัมพันธ์แบบ F อยู่ด้วยอย่าลืมนะครับว่าพี่ A เป็นพี่ต้องยอมให้น้อง F เสมอดังนั้นศูนย์หนึ่งไม่ได้ทำให้เกิดศูนย์สองแต่ศูนย์หนึ่งมายับยั้งศูนย์สองนะครับ และในบรรทัดสุดท้ายของบทความนี้นะครับนอกจากตัวหนาที่มีรหัสข้อความศูนย์สามแล้วมีน้องคนไหนสังเกตเห็นไหมครับว่ามันมีข้อความที่เป็นคำซ่อนอยู่ด้วยนั่นก็คือคำว่าปัญหาการขาดทุนนี้ซึ่งมันเป็นคำซ่อนของศูนย์หนึ่งนั่นเองและคำว่ามาจากก็เป็นคำเชื่อมแบบ A ที่เชื่อมศูนย์สามไปหาศูนย์หนึ่งครับ เดินทางกันมาถึงข้อที่แปดแล้วไปต่อกันเลยครับ มาถึงข้อที่แปดข้อนี้ง่ายมากๆครับเพราะว่ามีคำเชื่อมแค่คำเดียวนั่นก็คือคำว่ารักษาให้หายการรักษาให้หายหรือการทำให้หายไปเจือจางไปมันก็คือการทำลายหรือการขจัดยับยั้งซึ่งมันคือความสัมพันธ์แบบ F นั่นเองครับ ยังไหวเปล่าไปต่อข้อที่เก้ากันเลย ข้อนี้เปิดหัวมาก็เจอคำว่าตกต่ำลงที่เป็นคำเชื่อมแบบ F เลยและเจ้าตัวการที่ทำให้เขาตกต่ำลงก็คือศูนย์สองและยังมีอีกตัวหนึ่งก็คือศูนย์สามดังนั้นข้อนี้ง่ายๆครับศูนย์สองและศูนย์สามยับยั้งทำลายศูนย์หนึ่งครับ และแล้วก็มาถึงข้อที่สิบจนได้ไปลุยกันเลย โอเคครับ ข้อนี้มีคำเชื่อมใหม่มาอีกแล้ว นั่นคือคำว่าช่วยสร้างนะครับ คำว่าช่วยสร้างเนี่ยก็เหมือนคำว่าช่วยให้ ทำให้ คือเป็นคำเชื่อมแบบ A ครับ ข้อความข้างหน้าเป็นสาเหตุ ข้อความข้างหลังเป็นผล ศูนย์หนึ่ง โยงหา ศูนย์สอง แบบ A ครับ และคำเชื่อมอีกคำหนึ่งคือคำว่าอีกทั้งช่วยให้ ก็เป็นคำเชื่อมแบบ A เหมือนกันครับ เป็นการบอกว่า ศูนย์หนึ่ง เนี่ยไม่ได้ช่วยให้เกิด ศูนย์สอง เพียงอย่างเดียว แต่ยังช่วยให้เกิด ศูนย์สาม ด้วย ดังนั้นเราต้องโยงจาก ศูนย์หนึ่ง ไปหา ศูนย์สาม ด้วยนะครับ แต่ว่าเราต้องระวังให้ดีๆเลยนะครับ เพราะว่าข้อสอบมักจะมีกลลวงซ่อนอยู่ ยกตัวอย่างเช่นตรงจุดนี้เลยครับ มีคำว่าบรรเทาเบาบางลง ซึ่งนั่นคือคำเชื่อมแบบ F และแน่นอนครับ น้อง F ชนะทุกสนาม ชนะเสมอครับ ถ้าน้องๆยังไหว เราไปกันต่อเลยครับ สำหรับข้อ สิบเอ็ด นี้นะครับ น้องๆจะสังเกตเห็นว่ามันมีคำเชื่อมอยู่สองคำ คือคำว่าทำให้ที่บอกความสัมพันธ์แบบ A และคำว่าได้แก่ที่บอกความสัมพันธ์แบบ D น้องจำไว้เลยนะครับว่า D เนี่ยมีนิสัยคือยอมเสมอครับ ดังนั้นข้อนี้จึงเป็นความสัมพันธ์แบบ A การดื่มสุราทำให้ร่างกายเราทรุดโทรม และการไม่ออกกำลังกายก็ทำให้ร่างกายเราทรุดโทรมเช่นเดียวกันครับ ซึ่งจะแตกต่างจากข้อ สิบสอง นะครับ ที่ถึงแม้ว่าจะใช้บทความเดียวกันกับข้อ สิบเอ็ด แต่ตัวหนาที่ให้มาแตกต่างกัน อาจทำให้การเชื่อมโยงนั้นแตกต่างกันด้วย เรามาดูกันเลยครับ คำว่าทำให้ที่เคยเป็นคำเชื่อมแบบ A ในข้อ สิบเอ็ด นั้น พอมาอยู่ในข้อ สิบสอง ดันกลายเป็นตัวหนาไปซะงั้น ดังนั้นข้อ สิบสอง เราจึงมีคำเชื่อมแค่คำเดียวคือคำว่าได้แก่ บอกความสัมพันธ์แบบ D เป็นความสัมพันธ์แบบแม่ลูก ศูนย์หนึ่ง พูดถึงสาเหตุที่ทำให้ร่างกายของเราทรุดโทรม ซึ่งมีองค์ประกอบอยู่สองข้อ นั่นก็คือการดื่มสุราและการไม่ออกกำลังกายนั่นเองครับ ส่วนในข้อ สิบสาม ถึงแม้ว่าจะใช้บทความเดียวกันกับข้อ สิบเอ็ด และข้อ สิบสอง แต่การเชื่อมโยงก็แตกต่างออกไปครับ เนื่องจากว่ามีคำเชื่อมคนละคำกัน ยังไงเอ่ย อ่ะ ก็คือมีคำว่าทำให้ที่บอกความสัมพันธ์แบบ A และแน่นอนครับ เมื่อมี A D ต้องถอยก่อนแต่ A ก็ใช่ว่าจะอยู่รอด เพราะมีคำว่าทรุดโทรมที่บอกความสัมพันธ์แบบ F อย่าลืมนะครับ น้อง F ชนะเสมอ ข้อ สิบสาม เป็นการบอกเล่าว่าร่างกายของเราเนี่ยถูกทำลายโดยสุราและการไม่ออกกำลังกาย เป็นความสัมพันธ์แบบ F นะครับ เอาละครับ เรามาดูความแตกต่างระหว่างข้อ สิบเอ็ด สิบสอง และ สิบสาม เพื่อเป็นกรณีศึกษานะครับ ทั้งสามข้อมีข้อความที่เหมือนกันนั่นก็คือข้อความ ศูนย์สอง และ ศูนย์สาม คือสุราและการไม่ออกกำลังกาย แต่ที่แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดก็คือข้อความ ศูนย์หนึ่ง ข้อความ ศูนย์หนึ่ง ของทั้งสามข้อเนี่ยจะพูดถึงร่างกายเหมือนกัน แต่พูดถึงในลักษณะที่แตกต่างกันครับ ในข้อ สิบเอ็ด นั้นพูดถึงร่างกายที่ทรุดโทรม ส่วนข้อ สิบสอง พูดถึงสาเหตุที่ทำให้ร่างกายทรุดโทรม และในข้อ สิบสาม พูดถึงร่างกายเฉยๆ ดังนั้นการเชื่อมโยงทั้งสามข้อจึงแตกต่างกัน ดังนี้ครับ เอาละครับ พี่นกหวีดหวังว่าน้องๆทุกคนจะยังไหวกันนะครับ เรามาไปต่อกันที่ข้อ สิบสี่ กันเลย โอ้โห ข้อนี้เปิดหัวมาก็พูดถึงผลกระทบกันเลยแน่นอนครับ นี่คือคำเชื่อมแบบ A ส่วนคำว่าได้แก่ที่บอกความสัมพันธ์แบบ D เจอพี่ A อยู่ข้างหน้า น้อง D ก็ถอยเลย ทำหน้าที่เป็นตัวแจกแจงผลกระทบที่เกิดจากภาวะโลกร้อน ซึ่งนั่นก็ได้แก่ ศูนย์สอง และ ศูนย์สาม ยังไงล่ะครับ ส่วนในข้อ สิบห้า คำว่าผลกระทบเป็นตัวหนา เมื่อไม่มีพี่น้องดีก็เลยออกมาแผงฤทธิ์ นี่คือความสัมพันธ์แบบดีครับ พูดถึงผลกระทบจากภาวะโลกร้อน ว่ามีอยู่สองอย่างได้แก่ ผลผลิตภาคการเกษตรลดต่ำลง และสัตว์สายพันธุ์ต่างๆ เสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ครับ ส่วนในข้อ สิบหก เนี่ยพี่ A ก็กลับมาอีกแล้วครับ ทำให้น้องดีเนี่ยต้องถอยออกไปนะครับ ข้อนี้ก็พูดถึงผลกระทบที่เกิดจากภาวะโลกร้อนที่ทำให้เกิดสองอย่าง แต่ว่าข้อนี้เนี่ยก็มีจุดที่แตกต่างจากข้อ สิบสี่ นะครับ นั่นก็คือข้อความ ศูนย์สาม ครับ น้องๆสังเกตดูให้ดีว่าคำว่าเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์เนี่ยอยู่นอกกรอบ ดังนั้นจึงทำหน้าที่เป็นตัวเชื่อมความสัมพันธ์แบบ F ซึ่งทำให้ ศูนย์หนึ่ง เนี่ยเป็นตัวเข้าไปทำลายหรือยับยั้ง ศูนย์สาม ยังไงล่ะครับ เอาละครับน้องๆ เรามาสรุปสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากการทำแบบฝึกหัดในวันนี้กันนะครับ เรื่องแรกก็คือคำว่าและทำหน้าที่เชื่อมสองอย่างที่คล้ายกัน ยกตัวอย่างเช่น ไก่และผึ้ง น้องบางคนอาจจะสงสัยว่าแล้วไก่กับผึ้งมันคล้ายกันยังไง ก็มาดูตัวอย่างแบบเต็มๆกันนะครับประโยคที่ว่าสัตว์ที่พี่นกหวีดชอบได้แก่ไก่และผึ้ง นั่นหมายความว่าพี่นกหวีดเนี่ยชอบทั้งไก่และก็ชอบผึ้งด้วยยังไงล่ะครับ และนอกจากคำว่าและคำเหล่านี้ก็ทำหน้าที่เช่นเดียวกันกับคำว่าและนะครับ เรามาลองย้อนกลับไปดูแบบฝึกหัดที่เราทำเมื่อสักครู่นี้กันดีกว่าครับ ว่ามีข้อไหนที่ใช้คำเหล่านี้กันบ้าง แต่ก็ต้องระวังกลลวงหรือลูกเล่นของข้อสอบด้วยนะครับ บางข้ออาจจะเจอกลลวงแบบนี้ครับ ในข้อ สิบเอ็ด สิบสอง และ สิบสาม ก็ใช้คำว่ารวมไปถึง ส่วนข้อ สิบสี่ สิบห้า และ สิบหก ก็มีการใช้คำว่านอกจากนี้ ซึ่งคำเหล่านี้ทำหน้าที่คล้ายกับคำว่าและนะครับ และสิ่งที่เราได้เรียนรู้เพิ่มเติมจากแบบฝึกหัดที่เราทำวันนี้นะครับ นั่นก็คือนิสัยของพี่น้องทั้งสามคน เราได้รู้เพิ่มมาอีกว่า คนกลางเนี่ยนอกจากเขาจะเป็นคนที่มีนิสัยดีและแยกแยะได้แล้ว เขายังเป็นคนที่ยอมให้พี่กับน้องเสมอครับ ยกตัวอย่างเช่น ในข้อที่ สิบเอ็ด ที่มีทั้งคำเชื่อมแบบ A และคำเชื่อมแบบ D จะสังเกตเห็นว่าน้อง D จะยอมให้พี่ A ครับ และเราก็ได้รู้ว่าด้วยนิสัยเป็นคนเอาแต่ใจของน้องคนเล็กเนี่ยจึงทำให้เขาเป็นคนที่ชนะเสมอ ชนะตลอดกาลครับ ยกตัวอย่างเช่นในข้อที่ สิบสาม มีทั้งคำเชื่อมแบบ A มีทั้งคำเชื่อมแบบ D แต่ขอให้มีคำเชื่อมแบบ F เท่านั้นแหละครับ F ชนะเสมอ ทุกคนต้องถอยให้น้องคนนี้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่นวิดจะขอแนะนำให้น้องๆเขียนเป็นคาถาวิเศษเอาไว้เลยครับ ซึ่งก่อนหน้านี้พี่นวิดให้เอาไว้แล้ว แปด ข้อจำได้ไหมครับ เพิ่มเข้าไปลูก ข้อที่ เก้า D ยอมเสมอ และข้อที่ สิบ F ชนะเสมอครับ เอาละครับสำหรับ GAT onCloud ใน episode ที่ ห้า ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ น้องๆอย่าลืมกลับไปทบทวน และก็ขอให้น้องๆทุกคนมีความสุขสนุกกับการเรียนรู้ แล้วเจอกันใน episode ต่อไปครับ สวัสดีครับ